สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับสำหรับนิยายวายสุดฟิน ที่ทุกท่านรอคอย นิยายเรื่องนี้ ชื่อเรื่องว่า อดีตรักจอมราชัน วันนี้ขอเสนอตอนที่ แปดสิบ พิษดอกบัวโบตั๋น Part สอง ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกสนุก แอดขอกำลังใจจากคุณผู้ฟังทุกท่าน ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้เยอะๆนะครับ โปรดติดตาม รับฟังได้แล้วนะครับ เจ้าอิน อย่า ผมปัดมือข้างที่ถือช้อนของอินทาราออกจากปาก จนช้อนกระเด็นออกไปไกลจากโต๊ะอาหารมาก ทุกคนต่างตกใจเมื่อเห็นสถานการณ์แบบนี้ แต่รู้อะไรไหม ผมจะไม่ยอมพลาด ผมจะไม่ยอมพลาดอีกแล้ว แต่แล้วใบหน้าซีดเผือดของเจ้าอินมันเปรียบเสมือนเข็มพิษ ปักเข้ากลางดวงใจของผม ผมลุกขึ้นจากเก้าอี้ สองมือบีบเข้าที่หัวไหล่ สองข้างของน้องแล้วจ้องมองใบหน้าที่เริ่มเปลี่ยนสี มันถอดสีลงไปเรื่อยๆ อีกริมฝีปากบางสวยก็เริ่มค้ำจนเห็นได้ชัด น้ำตาของผม เริ่มไหลออกมาไม่รู้ตัว ผมตกใจจนแทบช็อก มันจะซ้ำรอยเดิมแบบนี้ไม่ได้นะ กินเข้าไปแล้วหรือยัง เจ้าอิน ตอบพี่ ตอบพี่สิเจ้าอิน ไม่มีคำตอบใดๆ ออกมาจากปากของร่างบาง ที่กำลังเริ่มอ่อนปวกเปียก เห็นแค่น้ำตาหยดเล็กที่กำลังเริ่มไหลออกมาจากสองตาลงมาอาบสองแก้ม ผมรีบยกร่างอินทาราขึ้นมาโอบอุ้มเอาไว้พร้อมกับวิ่งไปที่รถคันเก่งของผมทันที สิ่งที่ผมนึกได้ตอนนี้คือต้องพาเจ้าอินไปที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุด เกิดอะไรขึ้นลูก จอมทัพ น้องเป็นอะไร ตอบแม่สิลูก นักรบ บอกแม่มาเดี๋ยวนี้ คุณแม่วิ่งตามผมออกมาได้พร้อมกับถามด้วยน้ำเสียงที่ตื่นกลัวสุดขีด เมื่อไม่ได้รับคำตอบจากผมก็หันไปถามพี่ชายของผมแทน ก่อนที่แม่จะเป็นลมล้มพับไปทั้งที่ยังไม่ได้รับคำตอบจากใครสักคน โชคดีที่พี่นักรบรับแม่เอาไว้ได้ทันแล้วพยุงตัวแม่ไปที่โรงพยาบาลด้วยกันเลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนผมสติแทบหลุด ทุกคนในบ้าน รวมทั้งคนงานต่างพากันแตกตื่นหวาดกลัว แต่ไม่ว่ายังไงผมจะไม่ยอมเสียอินทาราไปอีกแน่ ไม่ว่าต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม แต่แล้วทันใดนั้นผมขับรถออกไป จากประตูบ้านยังไม่ทันพ้นคันรถ ก็เห็นร่างของน้าแอนนอนหมดสติอยู่ที่หน้าบ้านข้างรั้ว เชื่อว่าวิญญาณของอีอัมคงออกจากร่างแล้วหนีไปแล้วเป็นแน่ หรือไม่ก็อาจ จะเป็นแค่ แผนถ่วงเวลาเท่านั้น ผมหันกลับไปบอกพี่ชายและก็แม่ที่นั่งประคองร่างของอินทาราของผมอยู่เบาะหลัง ผมบอกกับพี่ชายว่า ผมไม่ช่วยนะ เท่านั้นแหละ ผมก็เหยียบคันเร่งพุ่งตรงไปที่โรงพยาบาลทันที ไอ้พอด น้ามึงเป็นลมหมดสติอยู่ที่หน้าบ้านกู มึงรีบไปดูด้วยนะ ผมและก็คานที นั่งรออยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไม่ไกลจากมหาลัยเท่าไหร่ อย่างใจจดใจจ่อ อินทาราถูกพาตัวเข้าไปในห้องฉุกเฉินเกือบชั่วโมงแล้วแต่ยังไม่มีใคร ออกมาบอกอะไรสักคน ผมนั่งบีบมือตัวเองแน่นก้มหน้ามองพื้นตลอดเวลาด้วยจิตใจที่เริ่มจะฟุ้งซ่านแล้วในตอนนี้ คานทีเองก็เอาแต่ร้องไห้สะอึกสะอื้น แต่ก็ไม่กล้าร้องเสียงดัง เพราะกลัวว่าผมจะดุเอา ส่วนพี่นักรบก็เดินพยุงคุณแม่ ออกมาจากห้องตรวจเพื่อมานั่งข้างๆ พวกเราสามแม่ลูก กอดกันกลมเลยในตอนนี้ พี่นักรบและแม่บีบมือผมแน่น เพื่อให้กำลังใจผมไปด้วย จนในที่สุด หมอและพยาบาลหนึ่งคน ก็เดินออกมาพร้อมกัน น้องผมเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ พี่นักรบลุกพูดขึ้น พร้อมกับผม แล้วเอ่ยถามคุณหมอทันที ในขณะที่คุณหมอมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้า จากการสันนิษฐานเบื้องต้น คนไข้น่าจะเกิดจากการแพ้อาหารอย่างรุนแรงนะครับ เป็นไปไม่ได้ ผมหลุดปากพูดออกมาเบาๆ พร้อมกับใช้ความคิดทบทวนถึงสิ่งที่เพิ่งได้ยินมาจากปากของคุณหมอ น้องผมไม่เคยแพ้อาหาร ที่บอกว่าแพ้ คืออาหารประเภทไหนกันครับ เศษอาหารที่ติดอยู่ในช่องปาก คือชิ้นเนื้อของกุ้งครับ มีคนไข้จำนวนมาก ที่แพ้อาหารชนิดนี้ พวกอาหารทะเลนะครับ กุ้ง เสียงของพี่ชายกับผม เอ่ยออกมาพร้อมกัน ก่อนที่ผมจะฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ แล้วพุ่งตรงไปยืนประชิดตัวของคุณหมอคนดังกล่าวทันที เมนูที่โต๊ะอาหารมื้อนี้ ไม่มีกุ้ง เออ ผมหมายถึง ผมยกตัวอย่าง ของคนที่แพ้กุ้งนะครับ คุณหมอ กว่าจะเรียนจบมาได้ ก็ยากอยู่นะ กว่าจะได้เป็นหมอ ก็ใช้เวลานานพอสมควร ใช่ไหมครับ ผมใช้น้ำเสียงกดต่ำและนิ่งเรียบที่สุด ในขณะที่สายตา มองจ้องไปที่ดวงตาลอกแลกของคุณหมอ แขนทั้งสองข้างของผม ถูกดึงไว้ด้วยแม่ แล้วก็พี่ชายคนละข้างเบาๆ ที่นี่คือที่สาธารณะ ผมต้องใจเย็นให้มากที่สุด แต่เพราะคำว่าความลับไม่มีในโลก ยังใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย เหงื่อของคุณหมอเริ่มผุดออกมาจนไหลเต็มหน้าผาก พลางก็ยกมือขึ้นปาดเหงื่อบนหน้าผากของตัวเองอย่างมีพิรุธ ผมจะแกล้งทำเป็นเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ถ้าคุณหมอยอมสารภาพตอนนี้ แฟนผมโดนพิษอะไร และจากใคร ที่เหลือผมจะจัดการเอง ส่วนคุณหมอก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ขอแค่ช่วยแฟนผมให้หายดีก็พอ ตกลงไหมครับ และแล้ว การเจรจาต่อรองสงบศึกระหว่างราชันวรมันกับศัตรูผู้มาเยือนก็เป็นอันยุติลงอย่างสันติ ผู้บงการอยู่เบื้องหลัง คนที่คิดเรื่องเลวร้าย แม้กระทั่งฆ่าชีวิตผู้อื่นได้ เห็นจะมีอยู่คนเดียวเท่านั้น มายารัศมี จะกี่ภพกี่ชาติ เจ้าก็ยังก่อกรรมทำเข็ญ จิตใจบาปหยาบช้ายิ่งนัก พูดจบ ผมก็ก้าวออกเดิน เพื่อหมายจะมุ่งหน้าไปที่บ้านของมายารัศมี ซึ่งชื่อปัจจุบันของเธอก็คือ แพตตี้ นั่นเอง ตอนที่แปดสิบนี้ อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ แต่ก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ปริยวิศว์ ช่องนิยายวายฟังฟินฟินกันให้เยอะๆนะครับ ขอกำลังใจจากคุณผู้ฟังทุกท่านเยอะๆด้วยนะครับ ฝากปั่นยอดวิวให้ด้วยนะ รักนะครับ